สวัสดีครับมาพบกับช่องจากคุณก็แม่วันนี้ มาเล่นมายคราฟกันนะครับ ผู้ชมเห็นไหมครับรถไฟที่ว่าผมรีวิวของจริงนะครับ เป็นรถไฟนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่าผมทำไมผมไปถ่ายที่ สถานีชุมทางทุ่งสงเพราะว่าผมไป ส่งหนังสือและไปหยิบอะไรมาต่างๆนะ ก็เลยก็นี้นะครับผู้ชมโอเค มันทักมานะครับ โอเคก็นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ มาเล่นกันไม่ได้เจอกันนะครับ อุ้ยเจ้าหมีเจ้าหมีอย่าอย่าอย่า อย่าเจ้าหมีอย่า อย่าอย่า ผมไม่ได้ใจร้ายกับเจ้าหมีนะไปก่อนเลยว้าย เดี๋ยวไก่ผม เจ้าหมี ขอไปนะ เจ้าหมี นี่แกจะมาฆ่าไก่ฉันอีกแล้วเหรอ เจ้าหมี ทำไมแกวิ่งไวจังเลย เจ้าหมี แล้วอ๋อ ไก่ เฮ้ย ช่วยมันฆ่ามัน โอเคฆ่ามันเราไม่ได้ฆ่า เพราะว่ากรรมที่มันทำไป โอ้มีก็ตอนนี้อยากให้อัปเกรดมาอีกแล้วนะครับอยากให้อัปเกรดแต่ตอนนี้ไม่อัปเกรดอะไรเลยผู้ชม ขออภัยด้วยนะครับที่ผู้ชมเห็น ลูกของเพื่อนเป็นคนนั้นนะครับเป็นคุณลุงนะครับขออภัยด้วย โอ้ ใช่นะดิผู้ชมนี่ เราได้ของฟรีมาอีกแล้ว แต่ตอนนี้ ของมันเต็มแล้วนะครับผู้ชม ขออนุญาตกดโอเค ของมันเต็มแล้วนะครับผู้ชม เฮ้ยผู้ชมเมื่อกี้มันแปลอะไรบ้างไหมแปลนะ ผมกดย่ออ๋อไม่เปล่า เดี๋ยวเราไปเก็บของกันก่อนดีกว่า รู้สึกว่าของมันเยอะเกินแล้วนะครับ มันเยอะมากๆก็ต้องเก็บไปนะครับ เราไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ เล่นมาครับไปก่อนนะครับ โอเค ฝนก็ตกมาอีกแล้ว อย่าให้เจอ creeper นะไม่นั้นระเบิดอีกแล้ว โอ้เจอเหล็ก ขอให้เจอเพชรนะครับ ขอให้มานับเกรดมาเยอะๆผู้ชม โอเคพุด อีกแล้วนี่ไงตัวนี้มันทำให้เราเดินช้าช้าโอ้โอ้โอ๊ย อือหือ ขยะมาโอ้โห นี่ เราได้อันนี้มาฟรีด้วย ทำให้เราเดินช้าไปแป๊บๆหนึ่งก็ เราก็สามารถเดินเร็วได้ นี่มันจะเป็นของดรอปนะครับ ก็เราไม่รู้จะเล่นกี่ EP นะครับ ผมต้องขอผู้ชม ลาพีช ถ้าลาพีชมาเราก็เริ่ม น่าจะเจอแล้วนะครับผู้ชมโอ้ดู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 ขุดเร็วเมื่อกี้ ขุดไม้เร็วด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฝนตกโอเค ขยายที่ดิน โอ้โห อย่างข่าวอะไรขอไปด้วยนะครับช่วงนี้ก็ต้องดูข่าว โอเค ได้มาแล้ว โอ้โอ้ เอาเด้งออกไปแล้ว <laughs> โอเค ก็เราขอเจอเบดล็อกเราก็จะจบคลิป เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะครับผู้ชมก็ต้องมาตามสักหน่อยผู้ชมก็จะงงอีกว่าทำไมผมไปทำอะไรอีกแล้วทำไมไม่ค่อยทำคลิปไอ้ Minecraft 1 Block อีกแล้ว เพราะตอนนี้ประมาณ EP 4 3อะไรเท่านี้อยู่เลยเนี่ยผู้ชมก็ผม นะ ต้องมาทำสักหน่อยสงสารคนดูอย่าดู Minecraft 1 Block ของผม ก็วันนี้ไม่ได้เล่นกับเพื่อนก็ต้องขออภัยนะ ที่ผมเขียนคลิปนั้นว่า ด่านที่ผมจะเล่นกับเพื่อนแมปที่ผมจะเล่นกับเพื่อนที่ผมยิงปืนนั้นน่ะไม่รู้จะได้เล่นกับเพื่อนเปล่านะครับ นี่คือมาบอกกันก่อน นะ กว่าน่าจะใครดูยาวๆก็น่าจะรู้ไปก่อนแต่ถ้าใครดูแป๊บเดียวออกเลยไม่ทันถึง5 นาทีไม่ทันถึงจบคลิปก็ไม่รู้ แล้วก็จะมานู่นนี่นั่นว่าผมไม่บอกอีกไม่ผมไม่บอกไหนตรงไหนนะ ขอเจอเบสล็อกด่วน โอ้กอง ว้าวอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่พวกนี้มันมีของเยอะจัง มันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยที่ปรุงยานี่นะผู้ชม ไปวางที่ดีๆกัน โอเคได้มาแล้วที่ปรุงยา ของดีนะครับที่ปรุงยา โอ้โหเสียตก การเล่น hardcore ถึงกับว่าสุดยอดแล้ว hardcore mode นะครับ ก็ต้องระวังไว้ด้วยการเล่น แบบ Minecraft hardcore เจอน้ำแข็งเยอะมาก น่าก็จะเจอแล้วแหละนะ โอเคปุ๊บ ปุ๊บ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ เดี๋ยวเราเอาไว้ขยายด้วย ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับในไมน์คราฟนะ เราไปขยายตรงนู้นดีกว่า พอผู้ชมก็ดูแล้วว่าทำไมผมทุกของอ้าวมันดกออกนะ โอเค อันต่อไปเลยนะครับตุ๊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 บ โอเค โอเคผมว่าถ้าว่าคลิปนี้น่าจะพอสมควรลาก่อนนะครับ เพราะมันมืดแล้วเราก็ต้อง นอนอะไรทำการบ้านอะไรเพราะว่าผมทำเสร็จแล้วนะ ถ้าผู้ชมไม่เห็นผมก็ทำการบ้านด้วยพอได้การบ้านมาก็ทำ พวกนี้ก็อยู่กับเรา ตลอดเวลาเลยนะครับ สวัสดี คนนอนทำอะไรเนี่ย เราไม่อยากไปโหดร้ายกับมัน มันยังเป็นลูกหมาอยู่เลย นี่มันคืออะไรเนี่ยลองดูดิ เอา มันหมายความว่าอะไร โอ้โห สองให้เป็น นี่ เราก็ได้ธนูอันนี้มาด้วย โอเค แล้วว่าน่าจะลากันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์สำหรับ Minecraft EP นี้เดี๋ยวผมก็ทำกันเจอกันใหม่นะครับในเวลากำหนดว่าผมจะจบซีรีส์เท่าไหร่ก็ ลากันไปก่อนนะครับ โอเคผมก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกดไลค์คนดูขอเยอะด้วยนะครับ ก็เราก็เจอกันใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้สำหรับ Minecraft EP นี้ก็เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายโอ้มืดแล้วไปนอนไปนอนไปนอนกันไปนอนไปนอน